ค่ะ พบกับตู่อีกแล้วนะคะ วันนี้ตู่ก็อยู่ที่เต็นท์ตอง5นะคะ เต็นท์ตอง5นะคะ ติดกับศูนย์รถยนต์ซูซูกิพะเยานะคะ วันนี้ตู่จะมาแนะนำรถนะคะ SUZUKI ERTIGA นะคะ 2014 นะคะ ก็คือเป็นรถปี 57 ตัวนี้จะเป็น SUZUKI ERTIGA เป็นเครื่องยนต์ 1,400 ค่ะ 1.4 นะคะ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวนี้เป็นโฉมใหม่ไปแล้วเนาะโฉมใหม่จะอยู่ที่เครื่องยนต์อยู่ที่ 1,500 เนาะแต่ภายในนะคะรับรองว่าถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วก็ต้องแบบสวยแล้วก็คุ้มค่ามากนะคะ กับราคา 290,000 นะคะ ไปดูภายในกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว Suzuki Ertiga ตัว GX นะคะ GX ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้จะมีมาพร้อมกับล้ออลอยขนาด 15 นิ้ว ล้ออลอยตัวนี้เราเปลี่ยนยางให้ลูกค้าใหม่นะคะ เปลี่ยนยางให้ทั้งหมด 4 เส้นนะคะ เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะที่กระจกมองข้างนะคะ ความ ซูซูกินะคะก็คือเปลี่ยนจะมีรถออกมาไม่เยอะนะคะ แต่ตัวเนี้ยซูซูกินะคะก็เน้นความปลอดภัยของผู้โดยสารนะคะ เน้นช่วงล่างเน้นสมรรถนะนะคะ ถ้าออปชั่นฟังก์ชันอาจจะดูไม่เยอะนะคะ แต่ความแข็งแรงแล้วก็ความปลอดภัยนี้รับรองว่าไม่แพ้ใครเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นภายในสีเบจนะคะ ภายในสีเบจนะคะ พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ ตัวนี้จะเป็นแอร์แบ็คคู่นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบาะก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถยนต์7ที่นั่งนะคะ7ที่นั่งเป็นแบบมินิเนาะ7ที่นั่งนะคะ เครื่องยนต์ 1,400 นะคะ ก็เหมาะสำหรับ ครอบครัวนะคะ ที่ต้องการมองหารถสักคันที่ราคาไม่แพงมากเนาะ ก็ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เราก็มองหาอะไรที่มันแบบคุ้มค่านะคะ แล้วก็รถสวยดีนะคะ ต้องมาออกที่เต็นท์ตอง5นะคะ ตัวนี้ เลขไมล์นะคะ ก็วิ่งน้อยนะคะรถตัวนี้นะคะวิ่งน้อยมาก แล้วก็ประวัติไม่เคยมีชนนะคะ ไม่ชนนะคะไม่ชนแล้วก็ภายในห้องโดยสารเนี่ยลูกค้าดูแลรถดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะสามารถพับเบาะได้นะคะ ภายในของผู้โดยสารนะคะ เบาะตรงนี้ค่ะจะพับได้นะคะสำหรับเข้าไปข้างในหรือถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่สะดวกที่จะใช้นะคะ ลูกค้าก็พับเก็บไว้ได้ พับเก็บไว้เนาะ พับเก็บไว้ได้นะคะ ตัวนี้ เบาะนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ พับเก็บได้นะคะ มีแอร์นะคะ แถวที่2ให้ลูกค้าด้วยสะดวกสบายมากนะคะ มีแอร์แถวที่2ให้ลูกค้าด้วย ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะคะ มีติดมากับให้ลูกค้าเซ็นเซอร์2จุดนะคะ มีเตือนนะคะ เตือน ก่อนจะชนนะคะ ตอนนี้ปลอดภัยมากนะคะ สำหรับ SUZUKI ERTIGA 2017 นะคะ ฝากลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบมองหารถที่เป็นมินินะคะ ครอบครัวนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เชิญทดลองขับนะคะ แล้วก็มาดูรถที่เต็นท์ตอง5นะคะ เต็นท์ตอง5จะอยู่ที่ ตำบลบ้านตอมนะคะ ติดกับ ศูนย์รถยนต์ซูซูกิพะเยานะคะ ผ่านมาทางนี้ก็แวะชมได้นะคะ ทดลองขับได้หรือว่าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาจะให้เราออกไปหาลูกค้าได้เรามีบริการนะคะ บริการนอกสถานที่นะคะ ทั้งตรวจเช็คเครดิตบูโรฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการทำสัญญานะคะ จะส่งรถถึงหน้าบ้านนะคะ ในการทำสัญญารู้ผลภายใน1วันนะคะ ฝากเต็นท์ตอง5ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ